เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามา reaction กับเด็กๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยกันโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go อัปเดต15 จะมาแล้วนั่นเองนะครับผมไปะเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า
ทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ไอสัตว์พวกกูบ้าคลั่งเหมือนกับแสงอุตสาหแต่กับมึงมันจะเป็นต้องมาใช้คาถาเดี๋ยวกูไปมึงไม่ต้องรักษาเพราะยังไงมึงก็โดนกูหั่นศพแล้วไปฝังอะอยู่ทางนู้นมึงก็ตาย อยู่ทางนี้มึงก็ตาย งั้นมึงก็โดนกูเก็บแบบไม่ต้องแทงไอ้มิดใช้แค่ปลาโดนกระจายในควายกูบ้า
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมอัปเดตไม่ใช่ดิ spoil ใช่ไหมเบอร์ spoil ก็เป็น spoil สุดท้ายแล้วนะครับนี่คือน้องๆยังไม่รู้นะครับอันนี้ผมจะมารวมน้องๆเลยนะครับมา reaction มาพร้อมกันเอาง่ายเรามา reaction ตอนเช้าพร้อมกันคลิปนี้ชิวๆไม่มีอะไรมากเลยครับชิวๆแบบวัยรุ่นเมกานะครับผมนะ เข้า ห้องมาดิ นี่ไงเด็กๆมาแล้วโอเคน้องชายวันนี้เรามา reaction ด้วยกันนะน้องชายทุกคนปิดไมค์ด้วยนะใครแบบ เข้ามาใช่ spoil อัปเดตครับเดี๋ยวพี่จะแชร์จอให้นะครับ โอเคแชร์จอละ
อัปเดตจะปล่อยแล้วค่ะ
ใช่อีก5นาที5นาที
อัปเดต ปล่อยแล้ว
อีก5นาทีโอเคเดี๋ยวเรารอนะครับว่า อันนี้เป็น spoil สุดท้ายแล้วนะครับผมใช่มันน่าจะเป็น spoil สุดท้ายแล้วนะนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวรออัปเดตไม่รู้ว่าวันนี้หรือเปล่า
ใช่ครับใช่
อันนี้ใครรู้บ้าง
คือผมรู้ครับ วันที่11กันยานี้น่าจะอัปเดตแล้วครับ
อ๋อโอเคงั้นก็แปลว่าอันนี้ spoil ก่อนใช่ไหมก็เราก็รออีกใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
รอดู
รอดูพร้อมกันเราดูพร้อมกันคลิปนี้ชิวๆว่าไงไป
เออ เออพี่ คิงนอนเห็นลิงก์ใต้ล่างคลิปไหมครับ คือเวลาที่จะอัปเดต
อ๋อนี่ใช่ไหมโอเค
นะครับ
ขอบมาครับ อ๋อเขาดาวใช่ไหมโอเค
10 นาทีนะครับผมถึงมันขึ้นมา
นี่ไง อีก 4วันอีก4วันอีก4วัน เฮ้ยใครจะปิดไมค์ก่อนนะน้องชายโอเคเดี๋ยว
ครูครับเอ้ยพี่ครับพี่ครับ
พี่อัดคลิปอยู่พี่อัดคลิปอยู่พี่อัดคลิปอยู่แป๊บปิดไมค์ก่อน
พี่ครับมันต้องเปิดเว็บไหนอะครับถึงมันจะเป็นแบบนี้อีกเปิดเว็บไหนอะครับ
เอาเรื่องเขาเรียกพี่เป็นครูซะแล้ว
ดู พร้อมพี่นี่แหละดูพร้อมพี่เนี่ยน้องชายโอเค
เมื่อ
โอเค
เดี๋ยว
กี้ใครเรียกพี่เราเป็นครูนะ
โอเค
ฮะไม่ใช่ครูนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้
เดี๋ยว
โอเคแป๊บ
เตรียม
โอเคนะครับผมปิดไมค์ก่อน <laughs> ผมพูดไมค์เกินนะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆนะวันนี้เราจะทำการมา reaction ไม่ใช่แบบผมคนเดียวนะจะมีน้องๆหลายคนด้วย ก็ขอถ้ามันรำคาญก็ขออภัยด้วยนะครับอันเนี้ยคลิปเนี้ยผมอยากให้คนดูมาร่วมด้วยนะครับในการทำคลิปอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กดตามกดไลค์ผมเองนะครับก็ใครคิดเห็นกับอัปเดตนี้ก็คอมเมนต์ด้วย คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะฟาร์มอะไรทันหรือเปล่าอัปเดตหน้าต้องไปยังไงโลกใหม่ไปยังไงผมคิดว่าโลกใหม่เนี่ยน่าใช้อะไรแลกสักอย่างที่ต้องไปนั่นแหละผมคิดอย่างนั้นนะไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผม ก็ต้องรอตอนอัปเดตนะครับถ้าเกิดว่ามันมีอะไร คาดเคลื่อนก็ตามนั้นอ่ะเอาคุณผู้ชมครับหรือว่ามันน่าจะเข้าโลกใหม่อ่ะโลกใหม่เนี่ยนะคือต้องใช้อะไรสักอย่างลูกแก้วเหรอ fragment เหรอ fragment หาเลยวะไอ้ลูกแก้วสีดำหรือเปล่าไม่รู้อะต้องดูกันอีกทีโอเคเดี๋ยวเรารออีก3 นาทีนะครับถ้าเกิดว่ามันฉายแล้วเดี๋ยวเรามาอัดพร้อมๆกันต่อเลยดีกว่านะครับผม เอาละตอนนี้ก็มีคนอยู่ใน Discord เยอะมากนะครับนี่ตามนี้เลยน้องๆพูดหน่อยดิน้องๆว่าคนแบบพูดหน่อยดิ สวัสดีครับ โอเค ก็เยอะนะคุณผู้ชมเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่โอเคป้าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เนี่ยใกล้ละใกล้ละ มันจะ9 โมงแล้วนะครับตอนนี้เนาะเดี๋ยวผมต้องรอเลยด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่แบบว่ามันนับ1ถึง0เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเลยดีกว่านะครับเราลุยเลยดีกว่าคุณผู้ชมโอเคมาแล้วว่ะคุณดู เมื่อกูก็กลัวเป้อ มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูด้วยกัน เย็ดเย็ดเพื่อไปเป้า เอาเปิ้ลเป็นไรเนี่ย อ๋อมันเป็นภาพมือโอ้เมื่อกี้กูดูไปแล้วว่าคุณผู้ชม มาดูใหม่ เย็ดอันนี้โลกปัจจุบันนะคุณผู้ชมแมปปัจจุบันนั่นแหละ โลกใหม่อะครับ โอเคก็เกือบปีนะคุณผู้ชมที่เขาทำมาเนาะ จอใหญ่เลย เย็ดเชี่ยเพลงโคตรเอาอ่ะติดลิขสิทธิ์ไหมในคลิปนี่
ตื่นเต้นหน่อยอ่ะ
เชี่ยเพลงไม่โคตรสุด
เออ
เชี่ย
สวยงาม
เมื่อไปเป้า
เยอะก็เริ่มตื่นเต้นเลย
เย็ดไอ้เหี้ยตัดโคตรเอา
ซ้าย
ตัดโคตรตึงเย็ด อันนี้เหมือนกับแบบเขาแบบว่าสรุปรวมนะครับเหมือนกับเขาสรุปรวมแบบทุกอย่างของอันนี้หรือเปล่า น่าจะสรุปรวมประมาณนี้ โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้โลกใหม่เหรอ
ใช่พี่
เฮ้ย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 
นี่มันที่อะไร
เยลลูเยลลูดาบใหม่เย็ด เฮ้ยเธอดู เฮ้ยแอนิเมชันใหม่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไร
เฮ้ยโลกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมืองใหม่ เพื่อไปเป้าเพื่อไปเป้า เฮ้ย
อุ้ย สวยจัง
กูฟังไม่รู้เรื่องกูฟังไม่รู้เรื่องคันนั้นแหละ เฮ้ยแต่มันสุดจริงคุณดู
แอนิเมชันดาบ
อะไรวะมันดาบเลยวะ ดาบอะไรน้องชาย ดาบใหม่ใช่ไหมเอ็นมาใช่ไหม
เอ็นมาเอ็นมา
เออใช่เหรอ
ใช่
โอเค แล้วเห็นว่าจะมีดาบโอเด้งด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหมอะไรนั่นน่ะใช่ไหม
น่าจะเอ็นมาเลย
โอเด้งไงพี่
ก็เมื่อกี้ใช่ไหมก็เมื่อกี้ใช่ไหม โอเคครับ
ดาบโอเด้ง
อ๋อ
ไม่น่าจะใช่แอนิเมชันใหม่
โอ้แพ้
ขึ้นทำมา
เย้คนเอาอ่ะ
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยผัก
พี่มาขึ้นทำอะไรตรง9 โมงครับตรงเหลืองอะพี่
เฟี้ยวเกิน หมดแล้วเนี่ย ไม่หมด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  เฮ้ยดาบใหม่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  นี่ไงนี่ไงดาบใหม่อ่ะ
ไม่ใช่เป็นม้าเป็นม้า
เอ็นมาเอ็นมาเมื่อกี้เอ็นมา
ไอเกียวนี่ผมรู้จักเกียวที่
เชี่ยแม่งกูตื่นเต้นว่ะ
เกียวนี่หว่า
เหมือน superhuman เลยอ่ะ
เออจำได้
เยอะเกิน
มีเกียวอยู่
อันนี้ธนูไหมไม่เกี้ยธนูป่ะเนี่ยเนี่ยธนูป่ะไม่รู้นะ
เออธนูนะ
น่าจะธนูพี่ แอนมิดดูเขาแอนมิด เฮ้ยแม่งเขาเอาแม่ง
เมื่อกี้นี่มันต่อยโลโล superhuman บอกว่า
ใช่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  superhuman ใหม่แหละ เออใช่ใช่น่าจะเวอร์ชัน2ละ เฮ้ยโลก3นี่นะครับ
สามแล้วอ่ะ
ใช่ หมดยังน่าจะหมดแล้วแหละ หมดแล้วใช่ไหม เออน่าหมดละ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 
อยู่ไหนอ่ะ
โอเค อันนี้ก็คือเวลาอัปเดตนะครับอยู่ข้างล่างนี่เนาะ
อัปเดต
โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูใหม่เรามาดูใหม่ เอาล่ะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ก็อาจจะเสียงดังอะไรนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะอันนี้คือเขาเหมือนกับสรุปเนาะใช่ไหมสรุปนะครับสรุปแบบว่าเกาะอะไรเงี้ย ตั้งแต่แรกมันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมว่าเฮ้ย กว่าจะไปโลก3เงี้ยหลังจากนั้นก็มาโลก3แล้วนี่มีอาวุธนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยนะครับมีเคียวใช่ไหม เคียวนะครับผมแล้วก็ธนู นะครับผมแล้วก็เหมือนดาบนะอันนี้ดาบอะไร
ดาบ
เป็นมะใช่ไหม ดาบมันมีแค่นี้เหรอ
มีแค่
ไม่รู้ว่ามีแค่นี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็ต้องรออัปเดตนะครับคุณผู้ชม
มีมากกว่านี้ก็ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่อาจจะมีมากกว่านี้จริง
ๆมีผลใหม่ผลพุกกับผลเลิฟ
ครับผมครับครับ
ไม่เห็นเขาเอาผลพักคุยมาโชว์เลย
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องชายแป๊บนึงนะแป๊บเดี๋ยวพี่พวกพี่สี่คนพูดก่อนเดี๋ยวปิดไมค์กันก่อนโอเคคุณผู้ชมอันนี้ก็เหมือนกับจะเป็นเหมือนเป็นห้องนะครับผมเอาดาบนะครับน่าจะเป็นห้องเอาดาบ นะเนี่ย อันเนี้ยจริงๆมันไม่จริงเว้ยคุณผู้ชมอันเนี้ยเขาน่าจะเป็นทำแอนิเมชันแอนิเมชันทำแบบที่ตัดต่ออะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมให้มันแบบว่ามันเฟี้ยวๆอ่ะเอาง่ายๆอันนี้น่าจะไม่มีการต่อสู้แบบนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันไม่น่ามีหรอกเอาจริงนะครับ Roblox ทำแบบนั้นได้หรือเปล่าไม่ทราบมันไม่มีนะครับการต่อสู้แบบนี้นะครับโอเค ตัดทิ้งไปอันนี้ที่เป็นปราสาทเนาะ อันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมตรงเนี้ย แล้วมันที่เขาเนี่ยซูมไปตรงเนี้ยก็คือน่าจะเป็นข้างในปราสาทอันนี้
ที่ตีบอสมั้ง
ตรงเนี้ยนะครับ เกาะถามว่าใหญ่ไหมนะครับผมดูตรงนี้แล้วเนาะ ก็ถือว่าน่าจะใหญ่เลยแหละนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมีหลายเกาะครับคุณผู้ชมลองดูดีๆนะตรงเนี้ยมันมีเงาไม่รู้ว่าจริงเนี่ยเห็นปะเห็นเมาส์กูไหม เนี่ย มันโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมเอาจริงๆนะประมาณนี้นะครับเกาะเนี่ยอาจจะมีเยอะนะครับเยอะมากๆเลยด้วยนะครับผมเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะเนี่ยมีบอสเฮ้ยเหมือนกับบอสไอ้นั่นน่ะ ไอ้ร่มที่ผู้หญิงปะผู้หญิงปะ ที่มันอยู่กับบีฮอกอะที่มันอยู่กับบีฮอกอะ ใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ยคุณผู้ชม
เขาเรียกว่าเพโลน่า
เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ก็คือบ้านอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้เหมือนกัน เนาะ
อันนี้ไม่น่าเกี่ยว
โอเค โอ้ตื่นเต้นมากครับก็ถือว่า มันสุดยอดเนาะในอัปเดตครั้งนี้ไม่ใช่ spoil อัปเดตครั้งนี้ก็ถือว่าเฮ้ยปลื้มนะคุณผู้ชมเขาก็แบบเผยอะไรมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมได้ของ skill มี skill เอาง่ายตอนสุดท้ายอะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ใต้ล่างคลิปไปกันพวกสกง skill เนี่ยมาดูตอนสุดท้ายเลยครับเนี่ยเขาโชว์หมดเลยเนี่ย คือแบบโชว์ทุกอย่าง ใช่อันนี้เคียวมีดาบใหม่อย่างเงี้ย เนี่ย
ถ้ามัน
สุดยอด
การฟัง
เคียว
เนี่ยเคียวเฮ้ยน่าสวยขึ้นนะเฮ้ยมึงเห็นไหมเคียวมันไม่เฟี้ยวเว้ยแบบเนี่ย skill แบบมันโยกอะโยกขึ้นข้างบนนะคุณผู้ชม
โยกขึ้น
แล้วก็แบบว่าเนี่ย combo โหเฟี้ยวจริงไอ้เชี่ยเท่ว่ะ อันเนี้ย แป๊บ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 นะแป๊บแป๊บอันเนี้ยเป็นธนูนะ ดาบใช่ดาบเหรอวะ
ธนู
อ๋ออันนี้ธนูแล้วก็ combo ด้วยเอ็นมะ เนี่ยคุณผู้ชมก็คือธนูใหม่ใช่ไหมที่มันเป็นงูเมื่อกี้ใช่ปะล่ะอันเนี้ยที่เขาโชว์น่าใช่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า ขาดตรงไหนขออภัยด้วยละกันเนาะ ก็สรุปน่าจะมีประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับโลกใหม่ก็ถือว่าสวยงามเลย นะครับมีอะไรให้เล่นเยอะแยะกว่าเดิมแต่ว่าเอาจริงนะน้องๆเข้าใจไหมพูดคลิปนี้เยอะแยะมากกว่าเดิมแต่ว่าอัปเดตมาจริงกูรู้เลยพวกมึงแม่งฟาร์มไม่ถึงประมาณหนึ่งอาทิตย์มึงก็เบื่อละดูทรงอ่ะ นะ
พี่เด็กขยัน
จริง จริงก็คือแบบแค่อาทิตย์เดียวอ่ะ ก็คือว่าแบบว่าเรารออัปเดตนะครับโคตรนานนะผมแล้วก็ฟาร์มแค่อาทิตย์เดียวจบแล้วก็มึงก็รอนานต่อไปนะครับผมเอางี้สำหรับผมนะถ้าเกิดว่าไม่อยากเบื่อเฮ้ยแป๊บหนึ่งน้องเอ้ยใครวะเปิดเดี๋ยวแบนไมค์แป๊บหนึ่ง
One hour later.
โอเคผมขอแบนไมค์นะครับผมอันนี้คือแบบว่าพี่บอกแล้วนะโอเคก็คือว่าไอ้พวกเนี้ยนะครับผม ประมาณแบบเราอะรอโคตรนานนะครับผมแต่แม่งกูรู้เลยแม่งเล่นประมาณ1อาทิตย์กันอะแล้วก็แม่งตันกันหมดแล้วแล้วก็มีของทุกอย่าง หลังจากนั้นทำไงครับผมนั่งรออัปเดตรอครับยาวครับผม 2-3 เดือนนะครับก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชม มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะ reaction กับน้องๆหลายๆคนนะครับผมก็อาจจะอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยาก reaction ตามผมก็มาดูคลิปใต้ล่างคลิปนี้ได้เดี๋ยวผมทำการส่งลิงก์ให้แล้วกันนะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้โอเคก็เขาดาวตอนนี้เนาะเปิดก็4วันใช่ไหม4 วัน
4 วัน
รอไปเลย4วันนะครับอุ้ยแป๊บหนึ่งนะ
ใช่
มันค้างเลยปะเนี่ย
ค้าง
เน็ตกูกระจอกเหรอก็นี่ครับผมมันก็มีตรงเนี้ยหรือว่าคนไม่เยอะว่ะอ๋อนี่ไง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 3วันนะครับอีก4วันตีไป4วันเลยนะ
4วัน
4วัน ประมาณนี้ครับวันนี้เนาะประมาณนี้ละกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยละกันนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชมครับจุ๊บๆ